สวัสดีนะคะ วันนี้ทางแอดมินก็อยากจะมาเชิญชวนทุกท่านนะคะ ที่สนใจอยากจะเป็นตัวแทนประกันชีวิต แล้วเราจะเริ่มต้นอย่างไร การเริ่มต้นเป็นตัวแทนประกันชีวิต เป็นการตั้งเป้าหมายที่ดีนะคะ เพราะว่าอะไร เนื่องจากว่าเป็นอาชีพที่มันมีโอกาสสร้างรายได้ค่ะ แล้วก็เป็นอาชีพที่ทำให้เราอะค้นพบศักยภาพในตัวเรา ดังนั้น ดังนั้นนะคะ นี่คือขั้นตอนที่เราสามารถทำเพื่อเริ่มต้นเป็นตัวแทนประกันชีวิตได้เลย หนึ่งเลยนะคะ เราจะต้องมีการศึกษาหาความรู้ก่อน การศึกษาเกี่ยวกับอุตสาหกรรมประกันชีวิต และผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มีอยู่ ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทประกันชั้นนำนะคะ แล้วก็เข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการในการขายและการบริการต่างๆค่ะ สองนะคะ เข้าร่วมอบรมค่ะ มีหลายบริษัทประกันชีวิตที่มีโครงการอบรม แล้วก็การฝึกอบรมสำหรับตัวแทน การเข้าร่วมอบรมอย่างต่อเนื่อง แล้วก็สม่ำเสมอในช่วงแรกๆนะคะ จะช่วยให้เรานั้นเพิ่มความเข้าใจในผลิตภัณฑ์ และก็กระบวนการขายมากขึ้นนั่นเองค่ะ สามเลยนะคะ สอบค่ะ การที่จะเข้าสู่อุตสาหกรรมประกันชีวิต เพื่อทำเป็นอาชีพ จะต้องสอบเป็นตัวแทนประกันชีวิต ประกันชีวิตนะคะ จะต้องสอบเป็นตัวแทนประกันชีวิตค่ะ เพื่อให้ได้รับใบอนุญาตจากหน่วยงานคปภ.ซึ่งเป็นหน่วยงานภาครัฐนะคะ สี่นะคะ เริ่มต้นทำงานค่ะ เมื่อเราได้รับใบอนุญาตตัวแทนแล้ว เราสามารถเริ่มต้นทำงานด้วยการสร้างฐานข้อมูลของเรา การค้นหาลูกค้าใหม่ๆ จากช่องทางโซเชียล จากการบอกต่อและเริ่มต้นแนะนำผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตที่เรานั้นได้เรียนรู้มา ห้า ต่อยอดจากการเรียนรู้ อุตสาหกรรมประกันชีวิตนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาค่ะ เราควรอยู่ในสถานะของการเรียนรู้และก็พัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้องค์ความรู้ของเรานั้น มันมีการฝึกฝนนะคะ แล้วก็พัฒนาและการเข้าร่วมฝึกอบรมเพื่อปรับปรุงทักษะและก็ความรู้ของเราให้มากขึ้นมากขึ้นนั่นเองค่ะ หกนะคะ สร้างความน่าเชื่อถือ การสร้างความน่าเชื่อถือกับลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญค่ะ เพราะผลิตผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แล้วก็มันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะมันเป็นอาชีพของเรา เราในฐานะตัวแทนประกันชีวิตควรมีความซื่อสัตย์ แล้วก็มีความเป็นมืออาชีพในการทำงานทุกครั้งเมื่อเราอยู่ต่อหน้าลูกค้านั่นเองค่ะ เจ็ด การสร้างเครือข่าย การสร้างเครือข่ายในวงการประกันชีวิตจะช่วยให้เรานะคะ ได้รับคำแนะนำ แล้วก็โอกาสในการขายจากคนรอบข้าง ที่อยากจะสนับสนุนเราโดยการบอกต่อปากต่อปากหรือหรือนะคะเราสามารถเข้าร่วมกลุ่มชุมชนหรือองค์กรที่เกี่ยวข้องกับงานหรืออุตสาหกรรมประกันชีวิตได้นะคะ เยอะแยะเลยในโซเชียลนะคะ ดังนั้นนะคะ การเริ่มต้นเป็นตัวแทนประกันชีวิตอาจจะใช้เวลาและความพยายามในช่วงแรกๆเท่านั้นค่ะ แต่หากเรามีความมุ่งมั่นนะ แล้วก็ทำงานอย่างหนัก มันสามารถเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ และก็ความสำเร็จให้ชีวิตใหม่ๆกับเราและคนที่เรารักได้เลยนั่นเองค่ะ และหากท่านใดฟังมาถึงตรงนี้แล้ว และสนใจนะคะ ที่จะรับฟังข้อมูลก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการในขั้นตอนถัดไปการทำเป็นอาชีพนะคะ หรือแม้แต่การทำเป็นอาชีพ เรามีโครงการตัวแทนที่พร้อมจะให้ข้อมูล ตอบข้อซักถาม ไขปัญหาที่คาใจให้กับทุกท่าน ในวันอาทิตย์ที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบ โมงเป็นต้นไปค่ะ รายละเอียดตามโปสเตอร์นี้เลยนะคะ และสำหรับท่านที่สนใจสามารถสแกน คิว อาร์ Code พร้อมแจ้งชื่อ นามสกุล และมือถือผ่านทาง ไลน์ แอด เพื่อสำรองที่นั่งและเบรก แล้วพบกันสำหรับผู้ที่ไม่หยุดนะคะ ที่จะสร้างอนาคตให้กับตัวเองและคนที่เรารัก ไทยประกันชีวิตนั้น Unlock Unlimit มุ่งที่จะปลดศักยภาพ ฝ่ายขาย มุ่งสู่การเป็น Life Solution Agent สแกนหาพวกเราผ่าน คิว อาร์ Code นี้สำหรับท่านที่สนใจ สวัสดีค่ะ